อ่ะพี่เวีย
ครับ
ธุรกิจอีกแล้ววันนี้
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในHelp Me นะครับก็เป็น เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ครูใหญ่นะครับที่มาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นธุรกิจที่เราร่วมกันทำมานานแล้วก็คือ
ครับเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ
Help Me
ตอนนี้ด้านบนของเราเนี่ยก็จะมีโซนต่างๆครับที่จะเป็นแบบ presentation นะ
Fitness แล้วก็ Help Me Active ก็จะเป็น ฟิตเนสแล้วก็มวยไทยที่เราเปิดกันที่
ให้เห็นนะว่าที่นี่เนี่ยโยคะคลาสเขาเป็นยังไงนะครับมวยของเราเนี่ยแตกต่างที่อื่นยังไงยังไงก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
ใช่วิภาวดี 64 นะครับก็มีพี่ซีมีพี่บ๊วยมีผมมีพี่ใหญ่แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ ลงขันกันทำเพราะว่าเราก็ เล่นอยู่แล้วแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราเล่นด้วยแล้วก็ทำด้วยก็น่าจะเป็นธุรกิจที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ วันนี้ก็ทางเบสมินตันนะครับก็เปิดเป็น The Box by Help Me แล้วก็เป็น The Box มวยไทย by Help Me ก็ เหมือนกับเป็นการ ตอนแรกคือเราแค่มาวางระบบใช่ไหมครับแล้วคราวนี้พอ ไหนๆก็มาแล้วพี่ใหญ่ก็เลย ตอนแรกมีมวยไทยมาก่อนแล้วก็มาวางระบบฟิตเนสให้แล้วก็สุดท้ายก็เลยอ่ะงั้นก็ทำเลยดีกว่า
เรียกว่าเป็นสาขาสองไหมคะหรือเปล่า
จริงๆมีใช่ครับจริงๆมีที่เอกมัยอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็มีที่นี่อีกที่หนึ่งก็ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเล่นที่นี่ได้ครับ
พี่เวียคะเห็นลุยธุรกิจเยอะมากเลยยังมีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะนอกจากนี้
ไม่แล้วครับจริงๆธุรกิจนี้คือนานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เป็นธุรกิจที่แบบ เรา เป็นการร่วมทุนกันหลายๆคนไงครับแล้วก็ มันก็สนุกอ่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับมอเตอร์ไซค์เราก็ชอบ ออกกำลังกายเราก็ชอบแล้วก็เลยแบบ ขอหยอดไว้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอยากได้แบบ จะได้เป็นหุ้นไงเราจะได้แบบเฮ้ยจะได้แบบ สนุกด้วยเล่นด้วยแล้วก็ได้คิดการวางแผนในการขยายการทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
มีธุรกิจทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะพี่เวียตอนนี้แบบ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เงินไปอยู่ในการลงทุนครับก็ใช้ไปเยอะก็ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ มีผลกำไรกลับมาก็
พี่เวียตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะธุรกิจ
ไม่เยอะนะครับก็ที่ผมเคยบอกไปก็จะมีมอเตอร์ไซค์มีร้านอาหารแล้วก็มีฟิตเนสแค่นี้ครับ
สามอย่าง
โอ้อีกนานครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะ จ่ายตังค์ไปเยอะนะครับก็ต้องรอให้ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณมาอุดหนุนแล้วก็มาช่วยกันครับก็มีครับมีความเสี่ยงเยอะเพราะว่าธุรกิจปัจจุบันก็
ภาวะเสี่ยงยังไงไหมมีภาวะ
แล้วแต่เศรษฐกิจนะครับ แต่ก็โชคดีที่ธุรกิจที่ผมทำเช่นอาหาร ธุรกิจการออกกำลังกายหรือว่าธุรกิจมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความชอบ ของคนอยู่แล้ว ก็เลย ผลกระทบก็เลยไม่มากเท่าไหร่ครับแต่ก็มีบ้างเล็กน้อย
หลายคนยก หลายคนยกให้เป็นแบบเจ้าพ่อธุรกิจไปแล้วตอนนี้เพราะว่า
จริงๆ
เยอะ
ก็ทำพอสมควรนะครับแต่ว่าก็จะมีคนที่ คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเพื่อนๆที่เป็นหุ้นส่วน ผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่เราไปร่วมทุนด้วยอะไรเงี้ยก็ เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงอะไรเงี้ยเราก็เป็นการเรียนรู้มากกว่า
แต่ถ้ามีคนเรียกเสี่ยเวีย
ก็อีกสักพักค่อยเรียกก็ได้ครับรอให้แบบ มีกำไรกลับมาสักพักก่อนอะไรเงี้ย
พี่เวียคะคนเห็นเราจัดธุรกิจหลายตัวแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเราตั้งใจจะตั้งตัวเพื่อที่จะเอาเก็บเงินไปแต่งงานกับใครหรือเปล่า
จริงๆตอนนี้เงินผมก็มีแล้วนะฮะก็ไม่ได้กล่าวว่าจะทำธุรกิจเพื่อที่จะ เก็บเงินแต่งงานหรอกอะไรเงี้ยจริงๆเงินมันมีอยู่แล้วแหละ นะครับ คืออยากเรียนรู้ไว้เพราะว่าในอนาคตก็อาจจะต้องทำธุรกิจที่เป็นของตัวเองแบบ คนเดียวเลยหลักๆอะไรเงี้ยในอนาคตก็อยากจะสร้างพวก connection อยากจะมีเพื่อนๆผู้ใหญ่ในวงการต่างๆนะที่แบบ เวลาที่เราทำงานขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะได้แบบ มีเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มันกระทบกับงานในวงการบันเทิงไหมคะพี่เวีย
ไม่เลยครับนี่ก็เพิ่งถ่ายละครกลับมาจากหัวหินแล้วก็มาที่นี่เลย นะครับ
พี่เวียขึ้นแท่นพระเอกพันล้านไหมคะ
ว้ายสาธุครับผม ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องรวยมากหรอกนะก็มีความสุขแล้ว
จะมีอันไหนที่แบบทำคนเดียวเลยเป็นของเราคนเดียวเป็นเรื่องของคนเดียว
น่าจะในอนาคตก็คงต้องมีครับเพราะว่าจริงๆ เราก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วแหละแล้วก็ ลองดูเพราะตอนนี้ก็เรียนปริญญาโทอยู่ครับ ยังไม่รู้เลยว่า จะทำ thesis ยังไงดีใช่ไหมเรียนที่สถาบันกันตนาที่รัชดาครับ
พี่เวียคะแต่ว่า
จริงๆ เดี๋ยวไม่นึงครับ สายตาสั้นมากขึ้นเยอะเลยอะ
แบ่งเวลายากไหมคะพี่เวียกับการทำธุรกิจ3
ฮะ
ชิ้นกับผลงานเรียนอีกอะไร
ยากครับก็โชคดีที่เรื่องเรียนเนี่ยเขาก็จะเน้นให้ทำเป็น thesis มากกว่า ก็เลยมีเวลาเข้าเรียนที่ล็อกเอาไว้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ยากส่วนเรื่องธุรกิจก็ทุกๆอย่างก็ มีคนคอยดูแลแล้วก็จ้างคนที่ไว้ใจแล้วก็ มีประสบการณ์คอยดูแลให้มีเพื่อนๆมีผู้ใหญ่แล้วก็ละครก็รับเรื่อยๆครับตอนนี้ก็มีเยอะมากมากมาย
เรียนนี้เรียนมานานแค่ไหนแล้วเรียนนี้เรียนมานานแค่ไหน
ก็เริ่มเรียนเมื่อวันที่9สิงหาที่ผ่านมาครับใช่
พี่เวียค่ะแล้วก็มีข่าวว่าเบลล่าก็เรียนเบื้องหลังเหมือนกันอันนี้มีกัน ด้วยกันไหม
คือเรียนคนละไม่รู้ว่าคนละสายหรือเปล่าผมเรียนเกี่ยวกับไปเป็นผู้จัดก็คือเรียนการบริหารธุรกิจสื่อบันเทิงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหนังโฆษณา ละคร รายการทุกอย่างที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับบันเทิงอะไรเงี้ยฮะ
ได้คุยกันไหมกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ไม่แน่ใจว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกันแต่ผมอาจจะลงลึกหน่อยเพราะว่าทางกันตนาเขาก็โดยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แต่ไม่ได้เรียนที่เดียวกัน
ผมเรียนของกันตนาครับ
พี่
ใช่
เวียคะอย่าง
มีการแบบว่าติวกันสอนกันหรืออะไรอย่างงี้ไหมพี่
อ๋อผมก็ส่วนใหญ่แล้วจะมี ผู้ใหญ่แล้วก็รุ่นพี่ที่เขาอยู่ในกันตนาอยู่แล้วเนี่ย คอยเป็นครูผู้ช่วยติดตามผมตลอดเวลาเวลาไปถ่ายละครหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยก็จะคอย ไลน์หาคอยตามมาสอนอะไรเงี้ยครับ
พี่เวียร์ค่ะเขาก็เลยแซวกันว่าเรียนเบื้องหลังเหมือนกันจะมีโปรเจกต์ไปทำเบื้องหลังด้วยกันหรือเปล่าอะไร
ก็ไม่รู้อะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่คนละช่องอะครับใช่ไหมครับก็แล้วแต่ ไม่รู้เหมือนกันแต่คือผม ของเขาคงอีกสักพักแหละครับเพราะว่าเขาต้องทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่า มีโอกาสก็เรียนไปแต่ว่าผมก็อีกไม่ นานมากอะไรเงี้ย
เป็นที่ปรึกษากันและกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้ยผมคงสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเรียนมาโดยตรงตั้งแต่ปริญญาตรีใช่ไหมครับส่วนผมเรียนวิศวะมาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความรู้แค่ ที่เรามีโอกาสได้ศึกษา นะฮะแบบเล่นละครมาแบบ9 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเลยไปเรียนเบื้องหลังบ้างว่ามันบริหารงานยังไงแต่ว่าเรื่องเบื้องหน้าเราก็รู้พอสมควรแล้วแหละ
พี่เวียร์อย่างตอนนี้พอมีข่าวแล้วก็จะเป็นมีแต่เรื่องธุรกิจมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อก่อนจะมีข่าวไม่ดีมีตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบข่าวนะคนมองคนลืมไปแล้วเรื่องพวกเมื่อก่อนเมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็ไม่หรอกครับจริงๆแล้ว
คนใหม่อะไรเงี้ย
เราโตครับเราโตขึ้นถามว่าเราก็ยังมีปาร์ตี้ก็มีบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราก็โตขึ้นเราก็รับผิดชอบ เรามีธุรกิจเราถ่ายละครเยอะขึ้นเราเป็น รุ่นพี่แล้วอ่ะรุ่นน้องก็ต้อง เขาก็ต้องหาแบบอย่างที่ดีของเขาใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบ ซีเรียสนะครับ
ดีใจไหมคะคนลืมภาพเก่าๆหมดแล้วเลย
เฉยๆครับจริงๆจำไว้ก็ได้ครับ
<laughs> วันนี้ก็เลยไปดูแบบดูภูมิฐานดูแบบ แต่
ภูมิฐานครับแต่ว่าไม่ได้แก่นะครับ
<laughs>
แค่โตขึ้น
ที่บอกมีเงินแล้วมีเงินแล้วบอกไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่ที่
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
ร้อยล้าน
ไม่เยอะหรอกครับ
ร้อยล้าน
ไม่ถึงหรอกครับ คือเงินมันเป็นเรื่อง เล็กครับความสุขเรื่องใหญ่ครับ